โอเคครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ในคลิปวิดีโอนี้เรามาสปอยกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะก็คือสปอยไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผมนะ จี เอ็ม จ๋าสปอยอะไรกันได้ขนาดก็ไม่ทราบนะครับคุณผู้ชมฮะคือไม่เน้นเอ่ออัปเดตนะครับผมนะแต่เน้นสปอยเป็นหลักนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะหลายๆเซิร์ฟหรือว่าหลายๆเกมหลายๆ map เนี่ยเขามีระยะเวลาอัปเดตที่แน่นอนและตายตัวนะครับผมนะอย่างบาง map เนี่ยอัปเดตทุกๆวันศุกร์บาง map เนี่ยอัปเดตทุกๆวันเสาร์นะครับผมนะก็คืออาจจะ สอง เดือนครั้งหนึ่งหนึ่งเดือนครั้งหนึ่งแต่ Blox Fruits ของเรานะครับเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนะนึกอยากจะอัปเดตก็อัปเดตนึกไม่อยากอัปเดตก็ไม่อัปเดตบางอีเวนต์เนี่ยก็ปล่อยข้ามปล่อยเลยปล่อยผ่านไปเลยนะครับผมนะฮะก็คือเก็บอีเวนต์ไม่ครบนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะผมนะก็อีกเช่นกันนะครับผมนะก็คือเป็นเรื่องราวของการสปอยนะครับผมนะก็คือยังไม่ทราบสาเหตุว่ามันเป็นหมัดหรือมันเป็นผลปีศาจใหม่กันแน่นะครับผมนะรวมไปถึงทางด้านของการ rework ผลปีศาจด้วยนะครับคือคุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมนะช่วยกันดูหน่อยละกันนะครับผมนะว่ามันเป็นหมัดใหม่ไหมหรือมันเป็นผลปีศาจที่ถูก rework ปรับสีเปลี่ยนใหม่มาอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนะก็คือจะบอกข้างต้นว่ามันอาจจะเป็นหมัดใหม่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นทางด้านของผลปีศาจใหม่ที่ถูก rework มาก็ได้นะครับผมนะฮะพูดไปก็คงไม่เห็นภาพนะครับผมนะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะถ้านึกถึง Robux เนี่ยนึกถึงร้านบาจ๊อดเลยนะครับผมนะบริการเติมถูกมากเลยนะครับผมนะรอแค่ เจ็ด วันเท่านั้นได้ Robux แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ปลอดภัยด้วยนะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมนะเราไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่านะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับปิ้วปิ้วปิ้วโอเคเราตัดภาพมานะครับผมนะเราอยู่กันที่หน้า Twitter กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะเพิ่มเติมกันอยู่ทางด้านของอวิชีนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเป็นลูกครึ่งไทยจีนนะครับผมนะหรือเปล่ากูก็ไม่รู้กูมั่วอีกแล้วนะคุณผู้ชมว่าซึ่งเขาเนี่ยนะครับผมนะน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับทางผู้พัฒนาหรือเปล่านะครับผมนะทำไมได้ภาพรูปนี้มาบ่อยเหลือเกินนะครับผมนะฮะอาจจะมีข้อเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่ได้ทราบนะครับผมนะฮะเขาโพสต์มาเมื่อประมาณสามชั่วโมงที่แล้วนะครับผมนะฮะเขาก็มีรูปภาพให้เราดูด้วยนะครับผมนะเป็นภาพนิ่งเป็นภาพฟ้าผ่าเป็นสายฟ้าสีเหลืองๆสีดำแบบนี้นะครับคาดเดาว่าน่าจะเป็นหมัดใหม่หรือไม่ก็เป็นผลสายฟ้าไปเลยนะครับผมนะสายฟ้าสีเหลืองดำอย่างนั้นเหรอมันจะทับกันผลแสงหรือเปล่านะครับผมนะนี่ไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชมฮะมีทางด้านของวิดีโอตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับผมนะก็จะเป็นสายฝนสีส้มๆไม่ใช่ สีเหลืองนะครับผมนะแบบนี้แล้วก็มีฟ้าผ่าลงมานะครับผมนะเออนะครับผมนี่มีความเป็นไปได้อยู่ถามว่าเป็นหมัดใหม่ไหมอันนี้ก็ฟันธงไม่ได้นะครับคุณผู้ชมฮะช่วยกันดูหน่อยละกันนะครับผมนะว่ามันผิดสังเกตตรงไหนแล้วก็มันมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับผมนะอาจจะเป็นหมัดก็ได้หรืออาจจะเป็นผลปีศาจใหม่ก็ได้นะครับผมนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับผมนั่นเป็นภาพนิ่งนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นทางด้านของวิดีโอตัวอย่างนะครับผมนะประมาณเจ็ดวิด้วยกันนะฮะเออนะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเซิร์ฟก๊อปปี้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเซิร์ฟ test หรือว่าเซิร์ฟทดลองอะไรของเขาหรือเปล่านะครับผมนะน่าจะหลุดออกมาจากวงในนั่นแหละนะครับคุณผู้ชมฮะก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับคุณผู้ชมฮะส่วนทางด้านของรูปนี้นะครับผมนะอันนี้คาดว่าน่าจะเป็นหมัดใหม่นะครับอ่ามีโซ่มีตรวนด้วยนะครับผมนะมีลำแสงสีแบบว่าประกายสายสีทองแล้วก็รู้สึกเหมือนจะมีความเป็น heaven หรือว่านางฟ้าหรือว่าหมัดเทพเจ้าอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็บอกว่ามีคาถา stop damage over time นะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยละกันนะฮะนี่นะครับผมนะฮะมีขนนกด้วยปิวๆสวัยสวยนะครับผมนะแล้วก็มีโซ่ตรวนด้วยนะครับผมนะเหมือนเป็นการหยุดเวลาอะไรไว้ประมาณนี้นะครับอ่ มีการชูมือขึ้นว่ะเฮ้ยชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนแล้วโบกมือไปมาทุยไม่ใช่แหมนั่นเพลงสมัยเด็กนะครับคุณผู้ชมมาอ่าก็ตามนี้เลยแล้วกันโอเคส่วนตัวนะครับผมนะพี่มองว่าน่าจะมีความคล้ายคลึงกับทางด้านของหมัดใหม่มากที่สุดแล้วนะครับผมนะแล้วคุณผู้ชมเองล่ะนะครับผมนะคิดว่ามันเป็นหมัดใหม่ไหมหรือมันเป็น skill ของอะไรกันแน่นะครับผมนะก็ลองฝากคอมเมนต์กันไว้นะครับคุณผู้ชมมาในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับข้อมูลสาระแค่ข้อมูลแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมนะก็มีข้อมูลประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะก็เป็นสาระความบันเทิงนะครับผมนะเชื่อแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับเพราะว่าความเป็นจริงเป็นยังไงไม่มีใครทราบเลยนะครับผมนะก็ยังอยู่ในวงในอยู่นะครับผมนะรอมันอัปเดตเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมนะคุณผู้ชมฮะโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันเออเดี๋ยวเราสังเกตอะไรได้นะครับผมนะอันนี้น่าจะเป็น skill mastery ใช่ไหมนะสองร้อยห้าสิบอันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าและอันนี้สามร้อยอ้าวมันมีแค่สาม skill เอาหมัดตัวนี้โอ้กูก็นึกว่าผลปีศาจนี่ไม่เป็น skill ของหมัดตัวนี้โอ้ยโอ้โหกูก็นับดูตั้งนานนะครับผมนะโอเคสรุปแล้วมันเป็นหมัดละกันนะคุณผู้ชมมาโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมนะขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับเน้นสปอยไม่เน้นอัปเดตนะครับน้องๆ
So you're still thinking.